เนี่ยจะขุดหน่อไม้กลับไป ทำแกงที่บ้านมั้งนะทุกคน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนมันก็ จะมีหน่อไม้แตกหน่อขึ้นมาเยอะมากเลยทุกคน ก็โอเคครับทุกคนผมก็
ไงพี่ตั๊กได้ไหม
ขาวๆเลยพี่น้อง
โอ้ยพี่ตั๊กพี่น้าน้อยใหญ่เลย
อวบๆเลยพี่ ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีอาวุธแบบว่าพี่ตั๊ก
เฮ้ยทำไร
ทำไร
เฮ้ย
ไปไปไป พี่ได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับกลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะตักนะครับ ก็วันนี้ผมกับน้องอีกสองคนก็ได้รวมตัวกันที่เพื่อที่จะเข้าป่าทุกคน
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เราจะมาหาเห็ดนะ
หาเห็ดกันนะครับผม
เป็นเห็ดโคนทุกคนเราเคยหาไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าช่วงนั้น ฝนมันมาแป๊บเดียวทุกคนมันก็เลยขึ้นน้อยนะ
ใช่
ตอนนี้ฝนมันเริ่มตกลงมาแล้วเหมือนใกล้จะหยุดแล้วมั้ง
ใช่
แล้วก็แดดเริ่มออกเหมือนได้ข่าวว่าชาวบ้านอะหาเห็ดเจอนะทุกคนเป็นเห็ดโคนเหมือนเริ่มจะออกกันแหละเราก็เลยว่า
อืม
จะรวมตัวกันนะเพื่อที่จะหาเห็ดนะ
ใช่
ไม่รู้วันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่าหรือว่า <laughs> อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะ
ใช่ครับผม
ไม่มั่นใจกันทุกคนวันนี้เราก็เลยว่าจะมาหาเห็ดโคนนะ ก็โอเคทุกคนก่อนมารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับแล้วก็มีน้องหมา1ตัว
เปล่ามานี่มา
ทั้งเปา
อ่างเปาวันนี้แล้ว
มีน้องหมาด้วยทุกคน
นี่
ก็อยู่ไม่ไกลหมู่บ้านไม่ไกลจากหมู่บ้านทุกคนก็เราหารอบๆหมู่บ้านนี่แหละ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่านะ
อันนี้แล้วเปาอันนี้แล้ว
มาแล้วเอากล้องไงแล้ว
เอากล้องไหนแล้วนี่แล้ว เปามานี่แล้ว
ก็มีน้องหมาด้วยนะใช่ไหม
มา
ไปเร็ว
มาน้องหมาหนึ่งตัวทุกคน
นี่ มาเป็นเพื่อนเรานะทุกคน
ใช่ยุงเยอะมากทุกคนต้องบอกว่าในป่ายุงเยอะมากนะยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยมันชื้นๆไงทุกคน
ยุงเยอะมากเลยพี่ตั๊ก ชื้นๆอบอ้าวมากเลยนะ
ยุงเยอะมาก ใช่ ก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา
ขอมือ
หาเห็ดกันเลยทุกคน
ไป
ก็โอเคครับทุกคนออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เหมือนจะแยกกันหานะ ก็เรามากัน3คนแล้วก็มีน้องหมาหนึ่งตัวนะทุกคน ก็น้องหมาก็ ไปไหนเราไม่รู้นะทุกคน ไม่รู้วันนี้เราเจอเห็ดหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคน แต่ที่แน่ผมว่าผม เจอรอยหน่อไม้เยอะมากทุกคนรอยหักหน่อไม้ นี่ผมเจอทุกคนเจอทั้งหมดแล้ว นี่ก็ยังไม่ใหญ่มากนะแต่ว่า ถ้าเราทำแกงกินมันก็กินได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขุดหน่อไม้กลับไป ทำแกงที่บ้านมั้งนะทุกคน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนมันก็ จะมีหน่อไม้แตกหน่อขึ้นมาเยอะมากนะทุกคน ก็จะมีชาวบ้านเนี่ย เก็บหน่อไม้นะทุกคน เก็บหน่อไม้เพื่อเป็นรายได้เสริมนะทุกคน นี่เลยทุกคน ก็ เนี่ยอร่อยมากทุกคนผมชอบกินมากนะ กินได้เด็กอ่ะไม่เบื่อทีนะตัวเนี้ย คือผมจะนี่นะปอกต้มก่อนแล้วปอกเปลือกนะทุกคน แล้วก็ผัดกับไข่ใส่กระเทียมหน่อยอะ เจียวกระเทียมไม่หอมแล้วก็ผัดกับไข่อร่อยมากทุกคนตัวเนี้ย ผมว่าจะเอาไปด้วยนะเผื่อเราไม่เจอเห็ดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้หน่อไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะทุกคน ใช่ แต่มีเยอะมันมีเยอะกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าผมเห็นมันเป็นรอยเหมือนเป็นคนมาหาแล้วอะ เราก็เพิ่งจะขึ้นมากันไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าด้วยนะทุกคนไม่มั่นใจเลย อย่างน้อยไม่ได้เห็ดก็ได้หน่อไม้กลับไปก็ยังดีนะ นี่ผมเจอหน่อแล้วทุกคน นี่หน่อนี้ก็สวยนะทุกคน อุ้ยน้ำ นี่นะอาจจะไม่ ใหญ่มากทุกคนผมก็แต่ว่ามันก็กินได้อยู่นะ ได้เลยทุกคนได้หน่อละ ว่า ไม่เจอเจอแต่หน่อไม้ดิ ใช่ เดี๋ยวเราจะหาเห็ดไปด้วยนะทุกคน นี่ก็อีกหน่อหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะเล็กไปนะทุกคนผมว่าจะเอาไว้ก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราหาเห็ดกันดีกว่า หน่อไม้เป็นรองนะ อันดับแรกเราต้องหาเห็ดก่อนนะทุกคน หน่อไม้ไว้รองหลังจากที่ไม่เจอเห็ดละ โอเคแดดร้อนมากทุกคน โอเคครับทุกคนผมเดินมาพักหนึ่งนะ ไม่เจอเห็ดแต่ว่าได้หน่อไม้มาเต็มเลยทุกคน ก็โอเคทุกคนนะผมว่าจะ เอากลับไว้เก็บไว้กินนะทุกคนมันเก็บไว้กินได้นานนะทุกคน ยิ่งเราดองเนี่ยเราจะเก็บไว้นานมากหน่อไม้เนี่ย ก็ผมกะว่าจะกลับไปทำแกงส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ว่าจะ ดองไม่ดองก็น่าจะเก็บใส่ถุงพลาสติกอะแล้วก็ไม่ให้มีอากาศทุกคนมันจะเก็บไว้กินได้นานมาก ผมจะเอากลับไปที่บ้านทุกคนแล้วก็จะหาเห็ดต่อ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมมาขอตัวใส่กระสอบกันนะ ผมเอากระสอบด้วยแต่ว่าจะเอาแค่ พอเก็บไว้กินได้ทุกคนอาจจะเอาไปไม่มากนะ ก็ <laughs> บอกไม่มากก็เอากระสอบมาเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอใส่กระสอบกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะไปหานู้นเนาะพวกเบสอยู่ข้างล่างนู่นอะ เบสกินไดข้างล่างนั่นเดี๋ยวผม ใส่นี่เสร็จผมจะเดินไปหาพวกเขานะไม่รู้ว่าเจอเห็ดหรือเปล่าเราแยกกันไปพักหนึ่งละ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมเจออะไรเจอเห็ดแต่ผมจะถ่ายทุกคนดูนะ โอเคครับ ร้อนมากทุกคน ตอนนี้ก็ <laughs> ได้มาพอสมควรนะครับ ไม่เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหาเบสกับจินดานะเพราะว่าไล่อยู่ฝั่งนู้นกันเมื่อกี้ผมตะโกนเรียกแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย เบสเนี่ยอยู่ฝั่งโน้นนะทุกคนแต่ว่า เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันมีคนเดินอย่างข้างบนเลยนะ ไม่รู้ว่ามาหาเห็ดหรือว่าหาหน่อไม้เหมือนกันนะทุกคนผมได้ยินอยู่ เหมือนเสียงแบบ ไม่รู้กี่คนนะทุกคนแต่ได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันอะ อยู่ป่าฝั่งนู้นอะ น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านผมไม่รู้นะน่าจะหาเห็ดเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับเรานี่แหละ ผมคิดว่านะทุกคน แต่ว่าเราก็จะ ไม่ไปยุ่งเขานะเพราะผมไม่เห็นหน้าเลยผมไม่ยินแต่เสียง ก็เลยไม่มั่นใจนะว่าเป็นใคร แล้วเหมือนเขาจะเดินขึ้นไปฝั่งนู้นเลยนะ เราก็จะไปทางของเราทุกคน เราจะไม่ยุ่งกันโอเคเบ้ โอเคผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ตอนอื่นผมขอ หน่อนี้ก่อน หน่อนี้สวยมาก ถึงทุกที โหไม่น่าแยกกันไกลเลย เป็นไงเบ้เจอป่ะ
ไม่เจอเลย
เออ
เจอแต่ยุง
อ่อนจัดเลยไม่เจอ
ฮะ
เจอกูเนี่ยเต็มถุงเลยเบ้
หน่อไม้
เต็มถุงเลย
หน่อไม้ใช่ไหม
หน่อไม้ไม่ใช่เห็ด
หน่อไม้ก็ดีเอาไปกินนะพี่ตั๊ก
ใช่ โห
นี่อ่างเปาดูอากาศแบบดูดิยุงโอ้โห
อ๋อเจออังเปาแล้ว โห เปา
เต็มหัวเลย ขอมือหน่อยดิขอมือหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้
ขอมือหน่อย เอา
ไม่ให้
นี่
โห
ยุงเยอะมากเลยนะ
เรียกยุงใครแล้ว
ยุงเยอะมากเยอะจัดไม่ทุกคนเห็นไหมไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอเลยทีแรกเจออยู่เต็มเลยแต่ว่าไม่ใช่เห็ดโคน
โอ้โห แย่จัดเลยว่ะ
ยุงกัดเต็มหัวแล้วอะ
แล้วจะ เอาไงต่อเนี่ยทุกคนดู มันไม่รกมากคนบรรยากาศดีนะทุกคน ถือว่าโอเคเลยบรรยากาศ ทุกคนดูแต่ร้อนมากทุกคนอบมากแล้วเราปีนเขาเลยไง
มีเสียงกบร้อง
เอาไงต่อ
ร้อนนะ
เรา
เรานั่งพักกันเก็บของตรงนี้ป่ะ
เก็บของเรื่องนะ
เดี๋ยวเราเดินหาหน่อไม้ตรงนี้ดีกว่า
เริ่มหนักแล้วว่ะ
ไว้เจอก็กลับ
ไปเดินหาตรงนี้เราเข้าไปเก็บของกันดีกว่า
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะอันนี้นะ
ได้
เรารวมของเนี่ยเริ่มหนักเลยนะนี่ก็เริ่มหน่อไม้เริ่มได้ประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเริ่มหนักแล้วเอาของวันนี้แหละ
เดี๋ยวเรา
ได้เดินตัวเบาหน่อย
ใช่รู้สึกแค่กระเป๋านี้ก็หนักแล้ว
เดินเราเข้าป่าลึกอันนี้ต้นอะไรนะเวียให้เนี่ยที่กินได้
นกหุ้ม
นกคุ้มนะทุกคนต้นเนี้ยมันกินได้นะดูดอก
แก้กระหายน้ำได้นะ
ดอกสวยมาก สีม่วงทุกคน
ดอกก็กินได้ พอแล้ว
เขาบอกว่าซาดองได้
แกจะให้น้ำให้เปล่า
นี่ด้วยทุกคนเต็มเลย ก็เวลา ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะทุกคนแต่ถ้าที่รู้เราก็จะพยายามบอกนะทุกคน นี่นะ เอาไง
เดี๋ยวเก็บกระเป๋าตรงนี้ก็ได้พี่ตั๊ก
เกี่ยวเนี้ย
เออเก็บให้
เพราะอย่างนั้นแหละ
เริ่มหนักแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะหาตอกอีกพังนะ
เดี๋ยวเราเดินห้าหน่อไม้ดีกว่า
ไปเธอแม่อู้
หาตอกอีกพังหนึ่งถ้าไม่เจอจริงๆเราก็จะ
เบอร์แม่ ก็มาทำนี่
เดินทางกลับ
ใช่ครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาของไว้นี่แหละ กระเป๋าด้วยนะที่พาย มีพาวงพอแบงค์อยู่เนี่ย
เอากระเป๋าไว้นี่แหละ
เอาแบงก์ก็มี
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเลย
เนี่ยมีโทรศัพท์เครื่องนึง
ใส่ไว้ดี
ไม่น่าจะหายหรอมั้ง
ไว้ดี
ในป่าไม่น่ามีคนหรอก
ไม่น่ามีคน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ลืมบอกไปเมื่อกี้ว่า เจอใครไม่รู้ในป่าเมื่อกี้
มีใครอยู่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นแต่ว่ามันไปเดินฝั่งนู้นนะ
อืม
ไม่ใช่มั่นใจแต่ตอนแรกนึกว่าเป็นพวกมึงนั่นแหละตะโกนเรียกไปพวกมึงอยู่ฝั่งนี้ไง ก็เลยว่าน่าจะไม่ใช่นะ ก็เลยมาหา นั่นแหละโอเคด้วยเดี๋ยวเรา
วางของไว้นี่ไปหาหน่อไม้กันดีกว่า
วางของเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาต่ออีกพักนึง
ไป
เดี๋ยวเจออะไรก็กลับละ
ไม่น่าเจอเห็ดแล้ว ไป
หน่อไม้ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เยอะมากทุกคนเพราะหน่อไม้เราสามารถดองไว้แล้วเก็บไปกินได้เยอะเลยนะได้นานเลย
ใช่ใช่
โอเคทุกคน
ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะเนี่ยไปตักรู้ป่ะ
โอเคทุกคนหาต่ออะไรอะ
โอ้
เนี่ย
ไม่ใช่ หงอนไก่
ใช่เหรอ
เออกินไม่ได้
อะไรแดง
งอนไก่เนี่ย
อืม
คืออะไรวะทุกคน
คืออะไรไม่รู้นะ
มันจะมีช่วงเนี้ยช่วงหน้าแบบเห็ดกำลังขึ้นนั่นแหละ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่างอนไก่เหรอ
อืมหงอนไก่
มันเป็นเห็ดป่ะหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
มันเป็นพืชนี่แหละ
งอนไก่โอ้โห
สวยนะแต่ว่าไม่รู้มีพิษป่ะนะ เราไม่มั่นใจ
กินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยงอนไก่
กินไม่ได้เหมือนนี่ไปจับมันนะ
โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราหาหน่อไม้กันแถวนี้แหละ
อืม
เพราะว่าดูแล้วเราน่าจะหาเห็ดไม่เจอพี่
เห็ดหาย เห็ดไปไหนหมด
เดี๋ยวเรา
ไม่เจอเห็ดเลย
กระเป๋าไว้ข้างบนนี้ดีกว่า ไม่น่ามีคนมาขโมยแล้วมั้งพี่ตาด้วยนะ
ไม่มี
เดี๋ยวทุกคนระวังกระเป๋าไว้นี้นะเพราะว่า ถ้าเราไปเนี่ยมันหนักนะ
เราจะหาหน่อไม้กันต่อนะทุกคนแล้วก็มีเพื่อนร่วมเดินทางเป็น อังเปาสุดหล่อ
เอาแบงค์
ผู้มีเมียหลายคนนะรู้สึกว่าทุนนี้มันติด
อุ้ยจริงๆเนี่ยมันก็ยัง เอาไปกินได้อยู่นะเนี่ย
แต่นั้นปล่อยเราปล่อยแล้วเราไม่เอา ใช่เราปล่อยมันโตดิอะไรที่มันเลยแล้วเราก็จะปล่อยมันนะเนี่ยอย่าง ต้นเนี่ยนะ
เนี่ยได้อยู่
นี่มันเล็ก
เล็กเหรอไม่
เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยละถ้ามันเกินนะสูงเกินแล้วทุกคนเราจะปล่อยนะเราจะไม่เอานะ
ต้องตัด
เพราะมันสามารถ
ตรงนี้
ปีหน้ามันก็สามารถโตขึ้นมาเป็นไผ่ เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะคน ถ้ามันเล็กเกินเราก็จะตัดนะถ้ามันเล็ก
อ๋อ ตาย
แต่อย่างเงี้ยเก็บไว้เลยทุกคน
ดำนี่นะ มีดอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าแน่เลย
มีอยู่นี่ไง
อ๋อใช่เหรอลืมไว้เหรอ
ไปเดี๋ยวไปหาคนนู้นกัน
ไป ไปดียัยจะจ้างเถอะ
โหเราต้องรี บหาไปได้สักมื้อหนึ่งก็ยังดีพี่ตั๊ก
ได้แล้วของพี่ได้แล้วของพวกเองได้ยัง
รีบกลับเพราะว่ายุงเยอะมากไม่ไหวเดี๋ยวเราเป็น
ยุงเยอะจริงทุกคน
ไข้เป็นมาลาเรียอีกนะ
เฮ้ยผมเจอหน่อนะ แต่ไม่เจอเห็ดเลยว่ะทุกคน นู่นไป หน่ออ้วนเลยนะได้ปะ อ้วนเลยนะ ขาวๆเลยพี่น้อง ตามมาตามมา
เราไม่ได้เอาน้องหมามานะเพราะว่ายุงมันค่อนข้างจะเยอะมากน่าสงสารมันนะ
นี่ทุกคนเราต้องตัดตั้งแต่
มันจะตามมาด้วย
ตรงนี้เลย
นี่ต้นไม้ สูงมากทุกคนในป่าเนี่ย ทุนยอดไปเลย
เราก็ต้องตัด หัวออกไปแล้วนี่
ต้นใหญ่มาก
ดูป่ะ
ไม่เจอ เห็ดจริงๆ ไป
โอเคครับทุกคน มาเดี๋ยวเรา
หาต่อเลยโอเค
ทั้งสามเนี่ยหาหน่อไม้กันเลยดีกว่า โอ้เดี๋ยวว่าเลยดี
โอเคทุกคนผมจะหาหน่อไม้ต่อนะเดี๋ยวถ้าได้พอสมควรแล้วผมจะถ่ายทุกคนดูอีกทีนะครับตอนจะ
เจอที่ เราเก็บกระเป๋ากันนะครับ
กลับเลยนะทุกคนโอเคครับ ก็โอเคครับทุกคนผมก็
ไงพี่ตั๊กได้ไหม
ขาวๆเลยพี่น้อง
โอ้โหพี่ตั๊กพี่นะหน่อใหญ่เลย
อวบๆเลยอยู่ที่จินดาเองนะอยู่ก็จินดาเองเนี่ยจินดา
มีเยอะป่ะพี่ชนะหน่อยดูดิ
พอมีอยู่
ไป
ได้เยอะป่ะ
ไปเยอะ
ได้เยอะเห็ดใช่ปะเห็ดใช่ปะ
อืม
เห็ด
หน่อไม้
โอ้พอกินแล้วพี่ตั๊ก
พอกินอยู่
พอกินนะพอลองกินไม่ใช่เห็ดเหรอ
ไม่ใช่เห็ด
นึกว่าเห็ด สรุปคือยังไงได้เห็ดไหม
ไม่ได้ เราหาเห็ดให้แกง
หน่อไม้
อย่างน้อยก็ได้หน่อไม้เอาไปกินที่บ้านก็ดีอะได้แล้วมื้อนึง
ได้หน่อไม้ทุกคน ผัดไข่
ไป
เป็นคำปลอบใจเนี่ยแทนคำปลอบใจ
จริงๆเราเจอเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่า เราไม่เอาไปเยอะนะ
ใช่เอาแค่พอกินนะ
เราแค่พอกินอะ ปล่อยมันขึ้นใหม่ไป
ใช่
ปล่อยมันโต
เพราะปีนี้ไฟป่าเยอะมากก็เลยให้มันขึ้นมามั่งนะทุกคนเราก็จะเอาแค่พอกินเพราะเนี่ยไผ่มัน
ใช่ ปลายุงเยอะมาก
ไป
โดนเผาเยอะเลย
จะไม่ทำร้ายธรรมชาติมากเกินไปนะ
ไป เดี๋ยวเรา
ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ระวังกระเป๋าไว้ดีกว่าไป
ก็ เราก็เป่ากันเดี๋ยวกลับละ
เดี๋ยวจะกลับบ้านกันละ
อุ้ยรังมด
ระวังระวังรีบไปละ
เว้ยกินคือ
เริ่มจะเย็นละ
ไป
นางมดแล้วแต่หัวใหญ่จริงประมาณนี้มั้ย นี่ไปละ
อย่างน้อยก็ได้หน่อไม้ไปกินที่บ้านก็ยังดี
เอ้ยแต่หน่อไม้ที่ผมหาไว้ตอนแรกก็เยอะนะ พอได้อยู่นะ
ระวังนะขึ้นมาดิ
ในกระสอบอะ
ขึ้นมาพี่นะ ไหนวะที่เรานี้
ดูกิน
เอ้ยหิน
ระวังกระเป๋านะระวังหิน
กินได้ขึ้นไหมล่ะหิน โหลกจัดเลยวะ
นะพี่ตาที่ระวังกระเป๋านี่
ทางไหน ทางไหนวะเนี่ย
นั่นป่ะ
เดินมาไกลมันเริ่มหลงแล้วไป
พี่ตา
อะไร
ไม่เจอเลย
เจอไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไม่เจอ
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ไม่รู้ใครวะข้างหน้าเนี่ย
เจอปะไม่เห็นผมไม่เห็นปะ
ไม่เจอกันเปล่าวะ
อยู่ตรงที่เราเก็บกระเป๋าด้วย
ใช่ป่ะเฮ้ยเบ้เราเก็บเปล่าตรงนั้นป่ะ
เราเก็บกระเป๋าไว้ตรงนั้น
เฮ้ยมันวิ่งเข้ามา
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
เราจำกระสอบได้
ของเราของเรา
ทำอะไรวะเนี่ยกินได้
น้ำระวัง
ทำไมวะเนี่ย
นี่ที่ไหน
ใคร
เฮ้ยมันมีอาวุธแบบว่าพี่ตั๊ก
เบาเบาเบา มันทำอะไรวะ
มันขโมยของเราเลยวะ
มันลื้อกระเป๋าเราด้วย เหมือนถือโทรศัพท์ด้วยอะพี่ตั๊ก
ไปเลยไม่นั้นมันจะเอาของเราไปนะ
ใครครับ
เฮ้ยทำไร
ทำไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยลูก ขโมยโทรศัพท์
ดูแลแล้ว
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
หยุดนะเว้ย ไปไหนละ
เฮ้ย
หยุดนะ ไปไหนพี่ตั๊ก
ไม่รู้วะ เฮ้ยไปนู่นแล้วนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไหนไหนไหน
ข้างมาแล้ว
ลงไปเลยพี่กินน้ำเร็ว
เอาโทรศัพท์เราไปนี่ ข้อมูลเยอะแยะเลยนะ
ไปไหนละ
เฮ้ย เอาอะไรไปวะ
หยุดนะเว้ย
เฮ้ย
ลองดิ
ไปไหนแล้วเว้ย ไปเนอะ เมื่อกี้เจอมัน
ยังกันหาเปล่า
ไปไหนแล้ววะ
เอาไงพี่ตั๊ก แต่ว่าเราไปดูของ
เบ้ กลับดูของกันกลับดูของกันเร็วๆไม่รู้มีอะไรหายป่ะ
เรากลับไปดูของที่เราเก็บไว้ก่อน มีอะไรให้ผมไม่รู้
เร็วๆ
ถ้าโทรศัพท์หายนี่ข้อมูลเยอะนะ
เดี๋ยวใครเนี่ย
ในกระเป๋าพี่ยินดามีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งนะ
ใช่ใช่ มี
มันเอาเหรอกระเป๋าไม่ได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ย
มันได้เอากระเป๋ามาเลยมันลื้อกระเป๋าพี่ยินดา
กระเป๋ามีเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไป
โอ้ย
ไหนวะ
เป๋าเราอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่น
รองเท้า
เออมันลื้อเนาะ เอาอะไรไปเปล่าวะ
เนี่ยตรงนี้มีเงินผมอยู่หน่อยนึง
โอ้มาหายแล้ว
เฮ้ย โทรศัพท์หาย
พอแบงค์อยู่ฮะ
โทรศัพท์หาย
ฮะ
โทรศัพท์หาย
อ้าว
ชิบหายแล้ว
เนี่ยไว้ตรงเนี้ย
เออใช่พี่ยินดามี
มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเนี้ย
โทรศัพท์ลองดูของพี่ตาที่มีอะไรให้ไหม เจออะไรให้ไหม
พอแบงค์หาย
พอแบงค์หาย
พอแบงค์กับไอ้ไฟฉาย
ดีนะของผมไม่หายอะ
ตังหายเปล่าดูดิ
ตังค์ไม่หายตังค์ไม่หาย
ตังไม่หายใช่ไหม
อ๋อเอาไงเดียวพี่ตั๊กโทรศัพท์พี่จินดาหายละ
พอแบงค์
โอ้โทรศัพท์มีแต่ข้อมูลนะ
ชิบหายเลยทุกคน ไม่ตอนแรกอะ เจอทหารตอนแรกแล้ว กูเจอแบบมีเสียงแบบเสียงคนเดินห่างเหมือนหาหน่อไม้เหมือนกัน
ไม่ ใช่ไหม
เหมือนน่าจะหาหน่อไม้อะ
เสียคนหาหน่อไม้เหรอ
แต่ผมไม่สนใจไงผมไม่รู้ว่าเป็นใครไง
อ๋อเห็นพี่ตั๊กก็มาบอกผมอยู่นะว่าเจอใครไม่รู้อ่ะ
ใช่จะใครไม่เดินมาแต่อยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่ามันเจอมาฝั่งนี้ไง
กี่คน
ไม่รู้คนหนึ่งหรือสองคนไม่รู้ตอนแรกได้ยินนะ
เมื่อกี้เราเจอคนเดียวนะ
เจอคนเดียว
ไปไหนเราไม่รู้โอ้โหไวมากเลย
ชิบหาย
เครียดเลยอะโทรศัพท์ให้อะ
เอาไงดีเรา
ว่า
รีบเก็บของแล้ว
เก็บของชวนเดี๋ยวเก็บของกันดีกว่าต้องลงไปหาคนช่วยละ
ให้คนช่วยจับแล้วแหละ
ลงต้องบอก ลงบอกคนนี้มาผู้ใหญ่ก่อน
โอ้โหกระเป๋าผม โดนลื้อหมดเลยอ่ะ
กูลงได้
ไปไปไปพี่ตั๊ก
ชิบหายแล้วไง แล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ลงไปตามชนไอ้คนมาช่วยหาเพิ่มนะ ต้องจับให้ได้
โทรศัพท์หายนี่
อันนี้ไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวไปตามคนก่อน
ต้องจับ
เดี๋ยวขึ้นมา
ไป
ไป
เร็วๆไป เบรกว่า เร็วๆเบรกปิดคลิปดีกว่ามั้งพอละ
อีกทีนะ คือเรารีบไปตามคนมาช่วย
ปิดคลิปไม่ไหวละ รีบไปตามคนมาปิดคลิปก่อนปิดคลิป
เพราะโทรศัพท์เรานี่มีข้อมูลที่เราของพี่จินดา
ใช่
ไปทุกคน
ไปแค่นี้แหละ
ไปตามหาคนนะ